สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ วิธีการสั่งก๋วยเตี๋ยวที่ Singapore นะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวที่ Singapore นะครับ ก็จะมีสภาพที่คล้ายคลึงกับที่เมืองไทยนะครับ เวลาเราสั่งก็จะมีเส้นให้เลือกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่แล้วก็บะหมี่นะครับ แต่ว่าเราจะคุ้นเคยกับภาษาไทยนะครับ แต่ถ้ามาอยู่มาเลเซียมาอยู่ Singapore นะครับ เส้นชนิดต่างๆนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดต่างๆ ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แล้วก็จะเป็นชื่อ จะเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเจอพ่อค้าเขาถามนะครับว่าต้องการเส้นอะไรเนี่ย เราก็จะ งงนะครับ มีอาการงงว่า เราควรจะออกเสียงว่าอะไร เราควรจะเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการเส้นหมี่เราควรจะ ใช้คำว่าอะไรนะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะครับ ที่ผมสั่งมานี่นะครับ ก็จะเป็น minced pork noodle นะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับ องค์ประกอบของเขานะครับ นอกจากจะมีหมูสับนะครับ ก็จะมีหมูชิ้นนะครับ เป็นชิ้นแล้วก็มีเห็ดหอมนะครับ ส่วนเส้นที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็น เส้นหมี่นะครับบะหมี่บ้านเราเรียกบะหมี่แต่ที่นี่นะครับเขาจะเรียกว่า หมี่เกียนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูให้ฟังนะครับว่าหมี่เกีย หมี่โป๊ะนะครับหอฟันนะครับ แต่ละอย่างหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับเขาก็ ราคาชามนี้นะครับก็ 4 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้เหรียญละ 24 บาทนะครับ คิดหยาบๆก็ 96 บาทนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแยกน้ำซุปมาให้นะครับ แล้วก็ ไม่มีเครื่องปรุงนะครับ ส่วน ใครจะปรุงนะครับ ก็มีแค่ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นซีอิ๊วกับ พริกขี้หนูนะครับ ก็พอจะ ซึ่งออกรส หวานๆเค็มๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูคำอธิบายนะครับว่าเส้นแต่ละประเภทนะครับ เขาเรียกว่า เส้นอะไรนะครับ
Okay, calling out number.